สวัสดีครับผมช่างคิวนะครับวันนี้จะพามาชมปืนยิงปลานะครับมีอยู่สามแบบนะครับ ก่อนอื่นฝากช่องทางการติดต่อไว้ก่อนเลยนะครับ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลนะครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง หก แปด แปด หก ห้า ศูนย์นะครับติดต่อมาได้สองช่องทางนี้นะครับอย่าแอดไปทางไลน์นะครับ โทรมาเลยนะครับแนะนำให้โทร โทรมาสั่งซื้อจะดีที่สุดนะครับปลอดภัยที่สุดนะครับทางเฟซก็ได้นะครับแต่ว่าทางเฟซเนี่ย มันค้นหายากนะครับมันอาจจะ มันก็มีความเสี่ยงนะครับถ้าสั่งทางเฟซนะครับผมแนะนำให้โทรมานะครับกดเบอร์ถูกก็คือถูกแน่นอนนะครับโทรมา อยากได้รุ่นไหนราคากี่บาทนะครับแจ้งมานะครับ ปืนเรามีหลายรุ่นหลายแบบหลายราคาเราต้องการรุ่นราคากี่บาทเราเข้าไล่ดูในช่อง YouTube ช่องนี้ก่อนนะครับที่เห็นคลิปเนี่ยลองกดเข้าไปในช่องแล้วก็ไปเลื่อนดูมันมีหลายแบบหลายรุ่นหลายราคานะครับแล้วก็โทรมาเลยนะครับแล้วก็บอกรุ่นบอกราคามานะครับเพราะว่า ทุกคลิปนะครับผมจะแจ้งราคาลงเลยนะครับแจ้งรุ่นแจ้งราคาลงนะครับเราชอบรุ่นไหนราคาเท่าไหร่ก็ โทรมาสั่งซื้อได้เลยนะครับจะปลอดภัยที่สุดนะครับ หรือว่าใครสะดวกทางเฟซก็ติดต่อทางเฟซก็ได้นะครับตามที่เห็นเลยนะครับ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลนะครับค้นหาตามนี้เลยนะครับแต่มันจะค้นหายากหน่อยนะครับ มันมีพวกที่ตั้งชื่อ เลียนแบบก็มีนะครับ เป็นกลุ่มก็มีนะครับก็แนะนำให้โทรมาเลยจะปลอดภัยที่สุดนะครับ นะครับ มาดูรุ่นแรกนะครับก็จะเป็นตัวมือสอดนะครับ เป็นงานมือสอดไม้ขี้เหล็กนะครับราง เค วัน ไก Easy Lock Stainless นะครับ อ่าตัวนี้ ราคาจะอยู่ที่ สองพัน นะครับ จะส่งให้ฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับมือสอด สองพัน นะครับตัวนี้จะจะมี roller Super Lean ให้ด้วยนะครับ roller สีดำนะครับตัวนี้นะครับ ตัว มือสอด นะครับ มือสอดไม้ขี้เหล็กนะครับ จะมี roller เปลือยนะครับเป็น roller Super Lean แถมไปให้ในชุดนะครับในราคา สองพัน นะครับตัวนี้ เป็นระบบไกกล่อง Easy Lock Stainless มีตัวช่วยล็อกนะครับระบบไก มี safe นะครับตรงนี้ safe ตัวนี้ตัว Easy Lock นะครับตัวช่วยล็อกมันจะล็อกง่ายขึ้นนะครับเราผลักลูกดอกเข้ามาชนนะครับ ผลักลูกดอกเข้ามาให้ชนแล้วก็กดตรงนี้ลงช่วยนะครับ แล้วก็ safe ไว้นะครับก่อนขึ้นยางนะครับ safe ป้องกันการลั่นนะครับระบบไกผมรับประกันให้ตลอดอายุการใช้งานเลยนะครับสึกหรอมีปัญหาตอนไหนส่งกลับมาเคลมได้เลยนะครับซ่อมให้ฟรีดูแลให้ฟรีตลอดชีพนะครับ ถ้ามันมีปัญหาเกินเยียวยานะครับในอนาคต สิบถึงยี่สิบ ปีถ้ามันสึกหรอจนใช้งานไม่ได้ผมก็เปลี่ยนตัวใหม่ให้เลยนะครับถ้ามันเป็นไปได้นะครับแต่สำหรับระบบไกเราออกแบบมา แน่นหนาแข็งแรงนะครับ แล้วก็วัสดุที่นำมาทำเนี่ยเป็นเกรดแข็งนะครับสแตนเลสเกรดแข็งนะครับไม่สึกหรอง่ายๆนะครับลูกดอกไม่กัดกร่อน ได้ง่ายๆนะครับตัวนี้ ผมก็เลยกล้ารับประกันให้ตลอดชีพเลยผมคิดว่าอนาคตคงไม่ไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับ แต่ถ้ามีนะครับก็สามารถส่งกลับมาเคลมได้เลยนะครับใช้ไปสิบ ยี่สิบ สามสิบ ปียังส่งกลับมาเคลมได้นะครับผมซ่อมให้ฟรีนะครับถ้าเป็นไก Easy Lock ของช่างคิวนะครับอย่ารื้ออย่าแกะกลไกภายในนะครับถอดแค่น็อตสามตัวออก ถอดน็อตสามตัวออกให้กลับมาสภาพเดิมนะครับอย่าไปให้ อย่าไปตอกไปแงะไปแคะมันให้มันมีรอยนะครับ ถ้าไปตอกไปแคะมันผมไม่รับผิดชอบให้นะครับผมไม่รับประกันให้แต่ถ้าถอดน็อตออกมาแล้วก็ส่งกลับมาในสภาพเดิมเนี่ยผมรับประกันให้ตลอดชีพนะครับแล้วก็รางเป็นราง เค วัน มาดูปลายราง เค วัน จะเป็นแบบนี้นะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูรางปลายรางก็จะมีรูตรงนี้นะครับรับสาย พี อี นะครับสาย พี อี จะเข้าไปอยู่ในรูนี้นะครับแล้วก็ฝังตัวในร่องรางตลอดแนวจนถึง อ่าหน้าไกนะครับจนถึงลูกดอกเลยนะครับเราเวลาเราใช้งานเนี่ยเราจะเอาสาย พี อี นะครับเข้าไปอยู่ในนี้นะครับแล้วก็ปล่อยตกลงไปให้มันอยู่ในร่องรางเลยนะครับจนมาถึงตรงนี้นะครับ เวลาเรามัด เชือกมัดสาย พี อี เนี่ยใส่กับปมลูกดอกเนี่ยเราก็มัดใส่กับลูกดอกเนี่ยเราก็หมุนปมเชือกให้มันอยู่ข้างล่างแบบนี้นะครับให้มันอยู่ข้างล่างนะครับอยู่ใต้เงี่ยงลูกดอก เวลาเราใส่เข้าไปทีนี้เชือกมันก็จะตกลงไปในร่องนะครับ ล็อกอยู่ในร่องตลอดนะครับเวลาเรายิงนะครับมันก็จะพุ่งออกตรงรูข้างหน้านี้นะครับ เวลาเรายิงมันจะพุ่งออกตรงรูข้างหน้านี้มันจะไม่มีจังหวะที่เชือกมันหย่อนไปพันกับปีกกับยางนะครับ ถ้าเราเอาสายไปพาดไว้ข้างปีกเนี่ยมันมีโอกาสที่มัน ยิงมาถึงตรงนี้พอลูกดอกมาถึงตรงนี้เนี่ยมันจะเหลือ สายส่วนที่เหลือข้างหลังนะครับมันอาจจะตกลงไปแล้วก็ไปม้วนกับปีกหรือว่าตีขึ้นไปพันกับยางนะครับอาจทำให้เกิดอันตรายได้นะครับลูกดอกจะติดขัดได้นะครับเราก็เลยจับฝังเข้าไปในร่องรางเลยนะครับ ตัวนี้มีความปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับลูกดอกไม่ติดขัดแน่นอนผมรับประกันให้เลยนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้ราคา สองพัน นะครับจะส่งให้ฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับอุปกรณ์ตามนี้นะครับแต่ว่าชุดนี้ จะพิเศษหน่อยนะครับจะให้ roller นะครับจะมี roller ซูเปอร์ลีนให้สีดำนะครับ ใส่ไปให้ในชุดนี้นะครับก็มียางหนึ่งชุดลูกดอกหนึ่งลูกท่อ พี อี หนึ่งชุดนะครับแล้วก็ roller นะครับปีกค้างคาวเป็นสแตนเลสตัวอย่างตามนี้เลยนะครับ ในชุดนี้นะครับในชุดมือสอด ต่อมา เป็นชุดกำคอนะครับ เป็นกำคอไม้ประดู่นะครับตัวนี้ กำคอไม้ประดู่เหมือนกันนะครับไกรับประกันให้ตลอดชีพเหมือนกันราง เค วัน เหมือนกันนะครับเป็นกำคอไม้ประดู่นะครับตัวนี้ราคา หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ รวมส่งนะครับจัดส่งให้ฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับตัวนี้จะไม่มี roller ให้นะครับ ชุดที่ต่ำกว่า สองพัน เนี่ยจะไม่มี roller ให้นะครับตัวนี้ นะครับตัวนี้ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทก็จะได้อุปกรณ์ตามนี้เลยนะครับ มีลูกดอกมีท่อมียางให้ครบเซตตามนี้นะครับแต่จะไม่ได้ roller นะครับเหมือนตัว มือสอดนะครับ ต่อมานะครับเป็นรุ่นที่ถูกที่สุดนะครับเมื่อก่อนผมขายอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทตอนนี้มีโปรโมชั่นนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทอยู่นะครับตัวนี้ จาก หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหลือ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ตัวนี้นะครับ จะส่งให้ฟรีเก็บเงินปลายทางเหมือนกันนะครับ เป็นราง เค วัน ไก Easy Lock เหมือนกันตัวเดียวกันเลยนะครับชุดรางจะเป็นอันเดียวกันนะครับอุปกรณ์อันเดียวกัน แตกต่างกันที่ท้ายนะครับท้ายเป็นไม้กระถินเทพานะครับทำสีดำกระถินเทพาไม้เนื้อแข็งนะครับไม่ต้องห่วงนะครับแข็งแรงทนทานแน่นอนนะครับ ไม่ต่างกับไม้ประดู่นะครับแข็งแน่นอนนะครับ นะครับ น้ำหนักก็เท่ากันนะครับกับไม้ประดู่ เนื้อไม้ก็คล้ายกันกับไม้ประดู่แล้วก็แข็งแรงเหมือนกันนะครับ รุ่นที่ถูกที่สุดเลยนะครับตัวนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับอุปกรณ์ก็ตามนี้เหมือนกันนะครับครบชุดพร้อมใช้งานนะครับ สามารถสั่งซื้อเพิ่มได้นะครับอุปกรณ์ลูกดอก ลูกละห้าสิบบาทนะครับยางชุดละหนึ่งร้อยบาทนะครับท่อ พี อี หนึ่งร้อยบาทนะครับสั่งซื้อเพิ่มได้นะครับปีกค้างคาวเราก็ให้สแตนเลสไปทั้งหมดนะครับระบบไกตัวเดียวกันอุปกรณ์ทุกอย่างเหมือนกันนะครับ รางก็เป็นราง เค วัน เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ถูกสุดแล้วครับใครที่ งบน้อยนะครับต้องการได้ปืนดีๆแม่นๆไปยิงนะครับปลอดภัยสูงนะครับตัวนี้แค่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ เนี่ยครับรุ่นเป็นรุ่นที่ถูกที่สุดแล้วนะครับใช้งานยิงปลาได้เหมือนกับรุ่นราคาแพงเลยนะครับเพราะว่าอุปกรณ์มันเป็นตัวเดียวกันแตกต่างกันที่พันท้ายนะครับพันท้ายเป็นไม้กระถินเทพานะครับ และแตกต่างกันที่เป็นตัวที่จัดโปรโมชั่นนะครับ เพราะราคาที่ไม่ใช่โปรโมชั่นจะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ ตอนนี้เราลดให้เหลือ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ รวมส่งให้แล้วนะครับรวมส่งให้ด้วยนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับรวมส่งเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับไปจ่ายที่หน้าบ้านได้เลย หนึ่งพันห้าร้อย บาทได้ครบชุดพร้อมใช้งานไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มนะครับ ก็จะมีรุ่นนี้นะครับ สองพัน ตัวนี้จะได้ roller อย่างที่บอกแล้วก็ตัวนี้ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ กำคอไม้ประดู่นะครับไม่ได้ roller นะครับส่วนตัวนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ไม่ได้ roller เหมือนกันนะครับแต่จะได้อุปกรณ์ตามนี้นะครับพร้อมใช้งานเหมือนกันทุกอย่างนะครับตัวนี้นะครับจริงๆมันไม่ต้องใช้ roller มันก็ยิงได้ดีได้แรงได้แม่นอยู่แล้วนะครับ อ่า roller เนี่ยบางคนเอาไปก็ไปถอดทิ้งก็ไม่ใช้ก็มีนะครับ เขาก็ไปใส่ยางนะครับสามเส้นสี่เส้นนะครับก็ว่ากันไปนะครับเนี่ยครับมันจะมีรูใส่ยางนะครับตัวนี้ ใส่ได้สามรูนะครับ เนี่ยครับใส่ได้สามรูนะครับสามเส้นก็เหลือเฟือแล้วครับยิงปลานะครับ ใส่มากกว่านั้นขึ้นไม่ไหวนะครับตอนแรกผมทำไปให้ห้ารูเลยนะครับทำไปให้ห้ารู ก็เลยลดลงเหลือแค่สามรูพอนะครับสามรูก็เหลือเฟือแล้วครับใส่ยางสามเส้นเนี่ยก็โคตรแรงนะครับปกติผมยิงนะครับผมขนาดผมยิงปลาผุดนะครับยิงปลากายปลา อ่าสวายผุดเร็วๆเนี่ยผมใส่แค่สองเส้นพอนะครับถ้าไม่ใส่ roller คือผมใส่ยางแค่สองเส้นเนี่ยเหลือเฟือแล้วครับ แค่นั้นพอนะครับ อ่านอกจากเราจะไปยิงสะพานสูงๆนะครับระยะมันไกลๆสามสี่สิบเมตรอย่างเงี้ยเราก็ใส่เป็นสามเส้นเอานะครับใส่เสริมเป็นสามเส้นนะครับ ส่วน roller นะครับ roller เปลือยที่ให้ไปเนี่ยมันก็ใส่ได้นะครับใส่ roller แล้วก็ใส่ยางเสริมได้เหมือนกันนะครับอันนี้ใส่เพิ่มยางได้เหมือนกันนะครับไม่ต่างกันนะครับ อ่าเป็น option เสริมนะครับสำหรับตัว ราคา สองพัน นะครับตัวนี้จะมีตัวราคา สองพัน เนี่ยจะมีรุ่นไม้ประดู่เหมือนกันนะครับประดู่มือสอดก็ราคา สองพัน เหมือนกันนะครับเป็นท้ายไม้ประดู่นะครับแต่ว่าตัวนี้เอาไม้ชมเป็นไม้ขี้เหล็กก่อนนะครับตัวนี้ สองพัน จะส่งให้ฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับใครอยากได้ประดู่มือสอด สองพัน ก็ได้นะครับ แจ้งกันเข้ามาได้เลยนะครับมีงานมีพร้อมส่งเหมือนกันนะครับแต่ว่าผมไม่ได้เอามาถ่ายลงนะครับ เป็นทรงนี้เลยนะครับรูปแบบตามนี้เลยแต่ว่าจะเป็นเนื้อไม้ประดู่นะครับก็สั่งได้นะครับราคา สองพัน อุปกรณ์ก็ให้ roller ด้วยเหมือนกันนะครับตัวไม้ประดู่นะครับตัวนี้มือสอดนะครับ อ่ะ ช่องทางการติดต่อตามนี้นะครับ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง หก แปด แปด หก เก้า ศูนย์นะครับฝากกดติดตามฝากกดติดตามช่อง YouTube ช่องนี้ไว้ด้วยนะครับกดติดตามกดกระดิ่งไว้เลยนะครับบางทีผมอาจจะมีโปรโมชั่นนะครับในช่วงหน้าฝนนะครับจัดโปรโมชั่นอีกนะครับอาจมีโปรดีๆหรืออาจจะมี เอามาจัดโปรสักตัวสองตัวนะครับตัวราคาแพงๆหน่อยเอามาจัดโปรให้มันถูกๆแค่ตัวเดียวอย่างนี้นะครับอาจจะมีกิจกรรมแบบนั้นนะครับใครที่เข้ามาดูก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ซื้อสินค้าในราคาถูกนะครับ สองพัน ได้ roller หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทไม่ได้ roller นะครับ ตัวนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทไม่ได้ roller นะครับใช้งานแต่ว่ามีอุปกรณ์ให้ครบชุดพร้อมใช้งานอย่างที่บอกในตอนแรกแม่นแน่นอนแรงนะครับสายยางได้สามเส้นนะครับแม่นใช้งานดีแน่นอนปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับระบบไกรับประกันให้ทุกแบบทุกรุ่นทุกราคานะครับไม่ว่าจะซื้อไปเฉพาะไกเราก็รับประกันให้ตลอดชีพนะครับขอแค่ซื้อจากช่างคิวไปนะครับ นี่ครับ ระบบไกเราจะไม่มีตัวแทนจำหน่ายนะครับผมบอกไว้ก่อนนะครับบางคน อาจจะไปซื้อกับช่างอื่นมาก็จะไม่ใช่ไกของช่างคิวเลยนะครับก็คือไกช่างคิวก็คือเป็นรายการผลิตของช่างคิวโดยเฉพาะนะครับผมจะไม่ไม่มีการทำส่งให้เจ้าอื่นนะครับตัว ไก Easy Lock นะครับ ถ้าเป็นถ้าทำส่งเจ้าอื่นก็จะเป็นไก safe นกธรรมดานะครับไกมี safe ธรรมดาจะไม่มีตัว Easy Lock ตัวนี้นะครับถ้ามีบางท่านก็จะมีสั่งไปทำงานของตัวเองนะครับทีละหลายๆนะครับเป็นสั่งเป็นราคาส่งนะครับแต่ว่าเราก็จะไม่มีเป็นไก Easy Lock นะครับไก Easy Lock จะมีเฉพาะของช่างคิวนะครับที่จำหน่ายอยู่นะครับคือใคร ใช้ไก Easy Lock ก็ไม่ต้องห่วงนะครับส่งกลับมาเคลมได้เลยนะครับถ้ามันมีปัญหาในอนาคตสิบ ยี่สิบ สามสิบ ปีนะครับใช้ไปนานๆยาวๆเลยนะครับไม่ต้องห่วงนะครับหายห่วงนะครับแล้วก็รางอลูมิเนียมเนี่ย แน่นอนครับมีความทนทานกว่ารางไม้นะครับรางไม้เนี่ย ก็ไม่ใช่ไม่ทนนะครับถ้าไปโดนไม้ไม่ดีเก็บรักษาไม่ดีเนี่ยก็มีโอกาสคดได้นะครับ รางอลูมิเนียมเนี่ยคดเรายังสามารถดัดได้นะครับบางทีตกต้นมงต้นไม้นะครับสามารถดัดได้นะครับใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับถ้ามันตกลงมานะครับนอกจากจะเอาไปงัดให้มันงอไปเลยนะครับถ้ามันคดเนี่ยไม่มีปัญหานะครับดัดได้นะครับรางอลูมิเนียมนะครับข้อดีก็มีนะครับแล้วก็รางที่ให้ไปเนี่ยเป็นรางหนาด้วยนะครับดูครับราง เค วัน ตัวใหม่เนี่ยคือจะหนานะครับดูครับ หนานะครับ ไม่ใช่น้อยๆตัวนี้ห้ามิลเลยนะครับ หนาห้ามิลเลยนะครับ แล้วก็ดูส่วนนี้นะครับ จะมีแต่หนาๆเลยนะครับ ก็ความโตก็สิบ เอ่อโตยี่สิบห้ามิลนะครับเนี่ยครับ ความสูงความกว้างสิบเก้ามิลนะครับนี่ครับ อ่าแล้วก็อลูมิเนียมที่ทำรางเนี่ยครับมันไม่ใช่อลูมิเนียมทั่วไปนะครับ ไม่ใช่อลูมิเนียมอ่อนทั่วไปนะครับ อ่าจะมีอลูมิเนียมจะมีหลายเกรดนะครับ อลูมิเนียมที่เรามาทำเนี่ยจะเป็นเกรดแข็งนะครับสำหรับทางทำปืนยิงปลานะครับ ถ้าเป็นอลูมิเนียมอ่อนๆทั่วไปจะทำไม่ได้นะครับ เอามาใช้ก็มันจะคดนะครับ ส่วนตัวนี้ก็มันเป็นอลูมิเนียมพิเศษนะครับ ที่นำมาทำรางนะครับ อ่ะฝากกันไว้ประมาณนี้นะครับ ช่องทางการติดต่อก็ตามนี้นะครับ โทรมาเลยนะครับ ย้ำนะครับว่าให้โทรมาจะสะดวกที่สุดนะครับ ทางเฟซก็ไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับก็แนะนำให้โทรมาจะปลอดภัยที่สุดนะครับ กดเบอร์ให้ถูกโทรมาถามช่างคิวจะมีแอดมินคอยรับสายอยู่เป็นผู้หญิงนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ โทรมาก็จะเป็นเป็นผู้หญิงรับนะครับ ก็สั่งที่เขาได้เลยนะครับ สั่งได้ทุกอย่างนะครับ เขารู้ไม่ต่างจากผม รู้มากกว่าผมนะครับ พวกอุปกรณ์อะไรอย่างนี้นะครับ เพราะเขาเป็นคนขายนะครับ เรื่องราคานะครับ เขาเป็นคนขายนะครับ ผมเนี่ยมีหน้าที่ทำนะครับ <laughs> ผมมีหน้าที่ทำอย่างเดียวนะครับ จะมีฝ่ายการตลาดฝ่ายขายของผมนะครับแอดมินนะครับ ก็โทรมาสั่งซื้อได้เลยนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากกันไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ